สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาทานอาหารบนเครื่องบินนะคะ เราเดินทางไปโอซาก้าค่ะ แล้วเราก็สั่งข้าวกะเพราด้วยนะคะ เราเดินทางไปสายการบินairasia X ค่ะ ลำก็ใหญ่นะคะ กว้างเบาะเอนได้ค่ะ นี่ก็เป็นเมนูกะเพราที่เราสั่งเข้ามานะคะค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ เขาก็อุ่นให้เราร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้เวลาบินประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งค่ะ กว่าเราจะไปถึงที่โอซาก้าค่ะ ค่ะ เราก็จะทานกันเลยนะคะเพื่อนๆ สามารถสั่งน้ำอะไรเพิ่มได้นะคะเพื่อนๆ
เจ๊เจ๊เจ๊เอาชาอะไรไหม เอาที่สั่งไว้นะครับ เป็นชา
ค่ะ เราอยากให้ดูกะเพราไก่ ไก่เป็นชิ้นๆ คำโตๆเลยนะคะเนี่ย ดูกระเทียมเขาใส่กระเทียมไทย ใส่เป็นเม็ดๆเลยค่ะเนี่ย รสชาติใช้ได้นะคะ ถ้าเราติดเค็มก็อาจจะจืดไปนิดนึง นี่เนื้อไก่เป็นชิ้นๆเลยค่ะ เราก็สั่งชาเขียวเย็นเพิ่มนะคะเพื่อนๆแก้วนี้เท่าไหร่นะคะ ไม่รู้100 กว่าบาทบนสนามบิน
We would like to welcome you aboard Airbus A333 XJ610 for Kansai International Airport.
บรรยากาศเครื่องบินก็ประมาณนี้เลย
Right now we are cruising at
ไม่เต็มนะคะ เครื่องบินไม่เต็ม
41,000 feet or about
อันนี้ไกด์นำเที่ยว
We expect to land 5 minutes past 7 p.m. local time. And for your information, Thailand local time is 2 hour ahead of Thailand local
ได้ไหม
ดีเลยล่ะ
For weather around the world today, there's partly cloudy, we expect some turbulence. For your safety, please fasten your